ครับ รีวิว Sonic นะครับก็เป็นเครื่อง CBR นะครับ250ไม่ใช่ เครื่อง CBR 150 นะครับลูก 64 มิลไล่คาบูเอ็นโปนะครับตอนนี้ รถแต่งทรงซิ่งนะครับแต่ว่า ซิ่งแค่ทรงนะครับแต่ว่ารถตัวรถอุปกรณ์อะไรก็ยังอยู่ครบนะครับระบบไฟต่างๆใช้งานได้ครบทุกๆระบบเช่นเคยนะครับ เน้นความปลอดภัยนะครับเวลาขับขี่นะครับไฟสัญญาณอะไรต้องติดนะครับรถ สวยได้ต้องใช้งานได้ครับ ตัวรถก็ประมาณนี้ครับชุดสีเบิกให้ใหม่ ทั้งคันนะครับบังโคลนหลังไฟท้ายเบิกให้ใหม่นะครับหลอดไฟต่างๆเบิกใหม่หมดนะครับ สวิตช์กุญแจเบิกให้ใหม่นะครับได้กุญแจ2ดอกนะครับคันนี้ มือคลัตช์โดมิโน่นะครับเบิกใหม่นะครับ สวิตช์ FZR 400 ไล่ให้จบทุกๆระบบนะครับแล้วก็สวิตช์โดมิโน่นะครับ ทั้งชุดนะครับทั้งสวิตช์ทั้งประกับนะครับ นี่ครับล้อเป็นล้อเบิกให้ใหม่นะครับล้อเบิกใหม่ดุมหน้าหลังเบิกใหม่นะครับ โซ่สเตอร์ทองนะครับโซ่เขียวสเตอร์ทองเบิกใหม่นะครับ ทรงเซงต้องประมาณนี้ครับดุมหลังต้องดุมย่อนะฮะ สวิงอาร์มยืด2นิ้วนะครับก็ โช้คหลังเซ็ตให้ใหม่นะครับให้ระดับตัวรถมันแบบ ให้ทรงมันสวยนะครับโช้คหน้าก็เซ็ตใหม่นะครับอัดน้ำมันให้ใหม่นะครับ ปั๊มล่างก็เป็น110นะครับกึ่งทำโลโก้แดงนะครับสายถัก หัว90นะครับเบิกใหม่นะครับ ปั๊มบนเป็น110แท้นะครับแล้วก็เบิก มือเบรกให้ใหม่นะครับ รถสวยครับท่อ1ลาดกระบังอันนี้เป็นมือ2นะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่า ลงทุนไปกับตัวรถค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้มันก็ แต่ว่าท่อนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับองค์ประกอบภายนอกครับแต่ว่าเครื่องระบบไฟเราจบให้แล้วนะครับ เบิกใหม่ให้หลายหลายชิ้นส่วนนะครับจำไม่ได้นะครับคันนี้เพราะว่า เป็นรถปั้นนะครับก็ต้องทำให้มันจบนะครับคือให้มันแบบ ระบบต่างๆนะครับที่มันจุกๆจิกก็ต้องแก้ไข เปลี่ยนให้นะครับอันไหนที่มันไม่ดีนะครับ ฟังเสียงเลย นะครับ แต่ดังนะครับไฟเลี้ยวติดนะครับนี่นะครับ ไฟเบรกติดนะครับ นี่นะครับทุกๆระบบครับจบที่นี่ครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ไฟต่ำไฟสูงติดนะครับนี่นะครับ ไฟท้ายก็ติดนะครับเนี่ยไฟสัญญาณทุกๆระบบนะครับ ไฟเรือนไมล์ติดทุกๆระบบนะครับ ไฟพาร์ทก็มีให้นะครับนี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นไง ลั่นๆครับท่อหนึ่งลาดกระบังนะครับ แสบแก้วหูกันไปนะครับ เร่งแรงไม่ได้นะครับ อยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวเขาด่าเอานะครับ แต่ว่าดันสุดทุกเกียร์แน่นอนครับ เครื่องเงียบๆนะครับ ส่งประมาณนี้นะครับ